แม่จะพาไปดูร้านขายของกินของเล่นที่ข้างโรงเรียนนาวานะคะ ก็เริ่มต้นเข้าไปแล้วก็จะเจอร้านขายขนมโตเกียวนะคะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามกันก็จะเป็นร้านขายโรตี ถัดไปอีกหน่อยก็จะเป็นร้านขายของเล่นนะคะ ของเล่นเยอะมาก สิ่งที่แม่เห็นอันดับแรกคือ โอ้ ถ้าเกิดนาวามาเห็นแล้วนี่แม่จะทำยังไงดีนะ มันเยอะมากเลย ราคาก็ตั้งแต่ ห้าบาท สิบ บาทเป็นต้นไปนะคะ ราคาก็จะประมาณนี้นะคะนะ ของเล่นมีทุกอย่างเลย ลูกโป่ง ลูกโป่งวิทยาศาสตร์นะคะ เลโก้นะคะ ของเล่นเสริมพัฒนาการก็มีนะคะ หลักๆก็จะเป็นแบบเลโก้ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ โอ้ ของชอบเด็กชายนาวาเลยนะจ๊ะ เลโก้นี้แม่ก็ลังเลอยู่จะซื้อให้นางดีไหม เพราะที่บ้านก็เยอะแล้วนะจ๊ะ พี่เขาก็เลยชี้ให้ดู Magic Box กล่องอะไรหม่องกล่องมายากลนะคะนะ เขาบอกว่าขายดีมากเด็กๆชอบมาซื้อกัน แม่ก็เลยคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะซื้อไปให้นาวาเล่นดีไหมนะ เผื่อเล่นไม่เป็นขึ้นมาแล้วจะลำบากนะคะนะ ก็เดินวนรอค่ะนะคะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งจะพาเธอมาเลือกเองนะคะ ให้เธอเลือกเองว่าเธออยากได้อะไร แต่วันนี้ก็แม่ถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะวันนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้างที่ข้างโรงเรียนนาวานะคะ โอ้แค่เจ้าเดียวก็ตะการตามากเลยค่ะสำหรับของเล่นนะคะ ขนาดแม่เองยังเลือกไม่ถูกเลยจ้านะคะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นขายพวกขนมอมยิ้มเยลลี่นะคะ ก็มีขนมมากมายค่ะ มีของทอดด้วยเนาะ ไส้กงไส้กรอกเฟรนช์ฟรายนะคะ มีน้ำอัดลมนะคะ เย็นๆให้เด็กๆได้ซื้อเลย ผู้ปกครองก็ซื้อให้เด็กกินนะคะ เลิกเรียนมาก็หิวเนาะนะคะ อู้น่ากินไปหมดเลยจ้านะคะ แม่ก็เลยเข้ามาในโรงเรียนแล้วก็เลยมาซื้อไอศครีมที่สหกรณ์กินรอนางเลิกหน่อยนะคะ ให้ teacher ประกาศให้ว่าผู้ปกครองมารับแล้วนะคะ ระหว่างนี้ก็ยืนรอนางไปก่อน แอบกินก่อนนะคะ นาวารู้นี่เป็นเรื่องแน่ๆเลยนะจ๊ะ นั่นไง teacher มาส่งเธอแล้ว ต้องมีคุณครูเดินมาด้วยนะคะ เพราะว่าห้องเรียนเธออยู่ชั้นบนนะคะ เดี๋ยวตกบันไดนะคะ ตอนนี้น่าจะยังไม่เห็นแม่นะคะ แต่ว่าก็ตอนนี้น่าจะเห็นแล้ว มาแล้วมาแล้วนะจ๊ะ อุ้ยเก่งจังเลย ลงบันไดเองได้ด้วย นี่ไงเลิกเรียนแล้วเหงื่อเต็มหัวเลย